สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับ Anews Time วันศุกร์ที่ 18 มิถุนายน 2564 นะครับ แอดมินนั่งลำบากนะครับ อาจจะนั่งเอียงๆบ้าง ภาพอะไรไม่สุภาพก็กราบขออภัยไว้ตรงนี้เลยนะครับ คลิปนี้แอดมินจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับรายละเอียดของโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับ ซึ่งจะเปิดรับลงทะเบียนในวันจันทร์ที่ 21 มิถุนายน 2564 ตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ ภายใต้สิทธิ์จำกัดที่ไม่เกิน 4 ล้านสิทธิ์ ซึ่งรายละเอียดนะครับ ผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านั้น แต่วันนี้ทางด้านโฆษกกระทรวงการคลัง คุณกุลยาตันติเตมิตรได้ชี้แจงเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับรายละเอียดการใช้จ่ายของโครงการ พูดถึงตัวเลขเลยแล้วกันนะครับสำหรับโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ เมื่อท่านลงทะเบียนแล้วได้รับสิทธิ์แล้วนะครับ การใช้จ่ายจะต้องใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะต้องซื้อของกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีร้านค้าที่สมัครเข้าร่วมโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้แล้วประมาณ 20,000 กว่าร้านค้านะครับ ซึ่งจะเป็นร้านค้าประเภทต่างๆที่ มีใบพพ20 หรือการจด ภาษีจดแวตแล้วนะครับ ก็คือเมื่อเราไปซื้อของจะต้องมีการออกบิลใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปแบบนั่นเองนะครับ นี่คือประการแรก แล้ววงเงินนะครับที่เราจะได้รับคืนนั้นไม่ใช่การรับคืนเป็นเงินสดนะครับ แต่รับเงินเป็น e-voucher หรือบัตรกำนัลอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งไอ้ e-voucher เนี่ยเราก็จะต้องเอาไปซื้อของในร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการต่อนะครับ ซึ่งมันก็จะแบ่งแยกเป็น step ต่างๆนะครับ การซื้อของผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้กำหนดเอาไว้ที่ 1 วันจะต้องซื้อของไม่เกิน 5,000 บาท นะครับ ท่านจะซื้อของผ่านแอปเป๋าตังกี่บาทก็ได้ครับ แต่ 5,000 บาทแรกเท่านั้นนะครับ เขาจะเอามาคิดคำนวณ ถามว่าคำนวณยังไงก็อยู่ที่ 1 บาทถึง 40,000 บาทแรก อันนี้ เขาจะคืนให้เป็น e-voucher 10% นะครับ สูงสุดไม่เกิน 4,000 บาทนะครับ ถ้าใครใช้เต็ม 4,000 บาทก็ได้ 4,000 เลยนะครับ แต่ถ้าใครใช้ไม่ถึง ขออภัยครับ ถ้าใครใช้เต็ม 40,000 บาท ก็ได้คืน 4,000 เลย แต่ถ้าใครใช้ไม่ถึงก็คิด จากยอดที่ใช้จริงนะครับ คูณด้วย 10% นะครับ นี่คือ step แรกนะครับ 1 บาทแรกถึง 40,000 บาท อันนี้รัฐจะคืนเป็น e-voucher ให้ 10% นะครับ ซึ่งจะคืนให้ทุกวันที่ 7 ของเดือนถัดไป นะครับ ทุกวันที่ 7 ของเดือนถัดไป เช่น เดือนกรกฎาคมท่านใช้จ่ายตามโครงการแล้วนะครับ เงินจะถูกตัดเข้ามาเป็น e-voucher เข้าแอปเป๋าตังให้ท่านเนี่ย ก็คือวันที่ 7 สิงหาคมนะครับ จะไล่ไปแบบนี้เรื่อยๆ เท่านั้นยังไม่พอครับ step แรก 1 บาทถึง 40,000 บาท คืนให้ 10% เป็น e-voucher step ที่ 2 ครับ 41,000 บาทถึง 60,000 บาทนะครับ 41,000 บาทถึง 60,000 บาท อันนี้รัฐจะคืนให้เป็น e-voucher 15% สูงสุดไม่เกิน 3,000 บาท นะครับ เพราะฉะนั้นทั้ง2 step นี้ท่านผู้ชมต้องคิดให้ดีนะครับ อย่าสับสนเด็ดขาด เดี๋ยวมันจะมีปัญหาไป ร้องเรียนหรือมีประเด็นกับทางร้านค้า หรือว่ามีประเด็นกับทางกระทรวงการคลังนะครับ เขาไล่เป็น step แบบนี้ และที่สำคัญก็ต้องย้อนกลับไปอีกครั้งหนึ่งว่าต่อวันท่านจะใช้สูงสุดได้ จริงๆเนี่ยใช้สูงสุดกี่บาทก็ได้นะครับ ใช้ผ่านแอปเป๋าตังแต่ ในแต่ละวันที่ภาครัฐจะเอาเงินมาคำนวณให้ท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็น step แรกหรือ step 2ก็คือ 5,000 บาททุกวันนะครับ ถ้าอยู่ในระหว่างการใช้จ่าย 1 บาทถึง 40,000 บาทแรกนะครับ อันนี้เขาก็จะเอามาคูณให้ ทุก 10% ของการใช้จ่ายจริงในแต่ละวันนะครับ ถ้าท่านใช้เต็ม 5,000 บาทก็คูณ 10% ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบวงเงิน จนย่างเข้าสู่ step ที่ 2 ก็คือเริ่มที่ 41,000 บาทไปจนถึง 60,000 อันนี้ก็ใช้จ่ายเหมือนเดิมครับ คือต่อวันไม่เกิน 5,000 บาท ในส่วนที่เกินท่านก็ต้องออกเองนะครับ ท่านออกเองแล้วก็ในส่วนที่เกิน 5,000 บาทต่อวัน รัฐเขาก็จะไม่เอามาคำนวณ e-voucher ให้นะครับ ทีนี้ระยะเวลาการซื้อไอ้เงิน 60,000 บาทเนี่ยนะครับ ทั้ง step 1 step 2 ใช้ได้ถึงเมื่อไหร่ครับ ก็คือเริ่ม 1 กรกฎาคมไปจนถึง 30 กันยายนครับ ก็คือ 3 เดือนแรก step เนี่ยคล้ายๆกับคนละครึ่ง แต่มีวิธีการต่างกัน นะครับ ซื้อของกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับ ตั้งแต่ 1 กรกฎาคมถึง 30 กันยายน นี่คือระยะเวลาการใช้เงิน 60,000 3 เดือนท่านจะต้องเอาเงิน 60,000 มาใช้ หรือถ้าท่านใช้ไม่ถึง 60,000 ก็คิดตามอัตราส่วนนะครับ โดยมีเงื่อนไขการ ใช้จ่ายต่อวันก็คืออย่างที่ผมบอกนะครับ ใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตังไม่เกิน 5,000 บาท แล้วก็คิดไป step 1นะครับ คืน 10% step 2 คืน 15% แล้วทีนี้ เมื่อท่านใช้จ่ายไปแล้วนะครับ เงินที่ถูกสะสมเข้ามาใน e-voucher ซึ่งสูงสุดจะไม่เกิน 7,000 บาทนะครับ ไม่ว่าท่านจะใช้จ่ายเงินเกิน 60,000 บาทหรือเปล่า แต่เขาก็จะเอาแค่ 60,000 นั้นมาคำนวณให้ท่าน นะครับ จะเริ่มใช้ e-voucher ได้นะครับ ก็คือ 7 สิงหาคมครับ 7 สิงหาคมเป็นต้นไปจะเริ่มใช้ e-voucher ได้นะครับ แล้วก็ เงิน e-voucher นี้ไม่สามารถที่จะโอนย้ายถ่ายเทหรือว่ากดเป็นเงินสดได้นะครับ ท่านจะต้องเอาย้อนกลับไปใช้ในร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นั่นเองนะครับ นี่คือ step การใช้จ่ายของโครงการ ยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับ ส่วนขั้นตอนการลงทะเบียน การติดตั้งแอปเป๋าตังก็เหมือนกับโครงการคนละครึ่งเลยครับ เพราะว่าเป็นแอปพลิเคชันตัวเดียวกัน จะต้องมีการ ถ่ายบัตรประชาชนสแกนใบหน้ายืนยันตัวตนนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลใหม่นะครับที่ท่านผู้ชมจะลองพิจารณาดูสำหรับคนที่มีสตุ้งสตังค์นะครับมีเงินเก็บเยอะๆอยากจะเอามาช่วยรัฐบาลกระตุ้นเศรษฐกิจก็ตามนี้นะครับนี่คือรายละเอียดล่าสุดจากกระทรวงการคลังส่วนร้านค้านะครับยิ่งใช้ยิ่งได้ที่จดทะเบียน VAT นะครับจดทะเบียนภาษีแล้วมีใบภพ20แล้วอยากจะเข้าร่วมโครงการก็สามารถสมัครได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวสารจาก Anews Time นะครับผิดพลาดประการใดสงสัยอะไรเพิ่มเติมจากที่แอดมินพูดไปไม่ครบถ้วนยังไงก็พิมพ์สอบถามเข้ามาที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาไล่ตอบให้ภายหลังเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นวิทยาทานให้กับท่านอื่นๆต่อไปสวัสดีครับ